สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ มาหน้างาน ห้องเย็นนะครับห้องเย็นตู้แช่นะครับ ตู้แช่นะครับผม วันนี้มาล้างทำความสะอาดตู้แช่แล้วก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ก่อนเพื่อนๆทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้ดูสภาพของ คอยล์ร้อนก่อนนะครับ ว่าโอไหมนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ว่าผมจะเปลี่ยนคอมเบอร์นี้นะครับของ เดมฟอร์ดนะครับคอมเดมฟอร์ดนะครับ ครับตัวนี้สภาพโอมากครับโอมากโอมาก ถ้าดึงออกมาก็ทำเป็นเสื้อได้เลยครับ นะครับ ในสภาพของ อาการคอมน็อกนะครับคอมน็อกก็น่าจะมาจาก การระบายที่ไม่ดีนะครับ การระบายที่ไม่ดีเราทางร้านก็จะทำการล้าง นะครับทำความสะอาดก่อนจะเปลี่ยนคอมนะครับ หน้างานตู้แช่นะครับตู้แช่ อย่าลืมนะครับงานระบบระบายอากาศทุกชนิดนะครับ เรื่องความสะอาดของคอยล์ร้อนนะครับจำเป็นมากนะครับ เดี๋ยวใช้ปั๊ม VIP ครับปั๊ม VIP อัดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดใช้น้ำยาช่วยนะครับ สภาพ ดูครับ สกปรกนะครับ มองไม่ทะลุ เกือบ 100% ครับประมาณนี้ น็อกแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก่อนทำการเปลี่ยนคอมนะครับก็เราล้างก่อนนะครับ กดรีโมทปั๊มเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็ใช้น้ำยา ช่วยด้วยนะครับแล้วก็ทำการล้างนะครับ ดูนะครับ น่าจะพอประมาณนะครับ ทำการล้างทำความสะอาดเดี๋ยวก็โอเคแล้วครับ นะครับ ถอดฝาด้านหลังออกด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก่อนจะทำการเปลี่ยนคอมนะครับ อ้าวเป็ด รีโมทปิด น้ำยามานะครับน้ำยา ตัวนี้เป็นน้ำยา ไว้ ฉีดทำความสะอาดนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ปั๊มอัด อ๋ออัดเลย เลยมาเลย นะครับ ใช้น้ำยาช่วยนะครับ เพราะมันสกปรกพอประมาณนะครับ ถ้าเราไม่ล้างมันก็ ตันอีก นะครับระบายไม่ดีมันก็พังอีกนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวต้องการเปลี่ยนคอม ยี่ห้อเดมฟอร์ดนะตอนนี้นะคอมเพรสเซอร์นะครับ มันจะอยู่คล้ายๆกับของแอร์นะครับคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับเป็นน้ำยา404ตัวนี้นะครับ ฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยา F2 ถังหนึ่งประมาณ1,000ครับ ที่ใช้ฉีดอยู่นะครับ ไม่ได้ขึ้นมาเป็นฟองนะครับถ้าเกิด เป็นฟองก็คือ ส่วนมากจะเป็นของ ที่ขายนะครับที่ขาย แต่งานช่างจริงๆผมไม่ได้ใช้น้ำยาตัวนั้นนะครับ ผมใช้ F2 นะครับ F2 ฉีดแล้วก็ ตัวนี้มันจะกัดคอยโอเคอยู่นะครับ กัดคอยนิดหน่อยแต่ว่าไม่อันตรายครับตัวนี้นะครับ พอแล้วพอแล้ว น่าจะพอแล้วครับ ก่อนล้างทำความสะอาดก็นะครับ แล้วก็พอเราดูว่าเต็มแล้วนะครับเราก็ ฉีดน้ำนิดนึงครับฉีดน้ำให้มัน เต็มคอยเดี๋ยวสักครู่โอเคเอา พอโอเคแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวมาฉีดต่อนะครับ ครับรีโมทกด ดูว่าสะอาดนะครับ ใช้น้ำยาช่วยนิดนึงครับ ใช้น้ำยาช่วยนิดนึงครับสะอาดครับ ตอนนี้มันเป็นคอย2 ชั้นนะครับ ขาวแล้วครับเนื้อ ขาวแล้ว น้ำไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยว ตอนนี้น้ำใสแล้วนะครับถ้าน้ำใสก็โอเคนะครับ ถ้าน้ำใสนะครับ ดูสีน้ำก็รู้ครับ ถ้าน้ำใสก็โอเคนะครับ ปิดกันดิ เดี๋ยวเอาเปิด โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะครับ โอเคเพชร น้ำเม็ดยังดิ น้ำเม็ดยัง ต้องคิดพื้นเดี๋ยว เอาเปิด โอเคปิดเลย โบมา เอาออกไปแล้วนะ เอาออกไปตั้งมันเลย เอาไว้แห้งเลยนะครับ เดี๋ยว จะทำการเปลี่ยนคอมนะครับ เอาอายุเคปาปี เดินครับ โตเองไม่แล้ว ครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับ วงจรของชุดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยา เดี๋ยวดูสเปคก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน เป็นคอมของ เดมฟอร์ดนะครับเดมฟอร์ดเดมฟอร์ดแต่ว่าสติกเกอร์ไม่มีนะครับ เป็นคอมของเดมฟอร์ดนะครับเดมฟอร์ด นี่ชุดสตาร์ทมันนะครับ เดี๋ยวแป๊บ นี่คือชุดสตาร์ทของเดมฟอร์ดนะครับ ก็มี cap start cap run นะครับ cap start cap run นะครับ เดมฟอร์ดนะครับ ตู้แช่นะครับตู้แช่ ไฟเข้าชุดนี้นะครับ ชุดนี้เส้นนี้ไฟเข้านะครับ มา